มนุษย์ทุกคนที่เข้าร่วมเรื่องราวของท่านอิหม่ามฮุเซนนะครับทุกคนผมเคยพูดที่มัสยิดพดุงธรรมว่า วินาทีที่เขาเข้าร่วมงานรำลึกถึงท่านอิหม่ามฮุเซนวินาทีนั้นที่เขาร้องไห้กับอิหม่ามฮุเซน น้อยคนมากๆที่จะร้องไห้ด้วยความริยะความโอ้อวด น้อยคนบางคนที่ร้องแบบไม่อยากจะให้เสียงออก สะอื้นออกมาให้น้ำตาไหลน้อยคนมากๆที่จะโอ้อวด ตลอด11 เดือนของเขาหรือเดือนรอมฎอนอีกเดือนหนึ่งเขาอาจจะปฏิบัติความผิดความชั่วการละเลยการหลงลืมแต่เมื่อถึงมุฮัรรอมจะอยู่ตรงจุดใดก็จะต้องใส่เสื้อและจะต้องโทรถามว่าที่ไหนมีมุฮัรรอมบ้างคืออยากจะมีส่วนร่วมเมื่อเข้ามามีส่วนร่วมอิหม่ามฮุเซนล้างหัวใจเขาในการร้องไห้ในค่ำคืนนั้นท่านอับบาสช่วยเหลือเขาในค่ำคืนนั้นต่อชีวิตให้เขาใหม่ให้เขารำลึกอยู่อย่างตลอดว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตแบบฮุไซนีตลอดไป ไม่ใช่เพียงแค่รำลึกเพียงเท่านั้นแต่ถ้าเขาไม่เข้าร่วมเลยเขาไม่ได้หลั่งน้ำตาเลยความศักดิ์สิทธิ์และความบารักัตนี้ก็จะห่างไกลจากเขาแต่ถ้าเขาเข้าร่วมมาดว่าคุณเคยกินเหล้ามาดว่าคุณไม่เคยนมาด หรือเรื่องราวของรอซูลโทษหรืออาลีกันดอมีหรือฮุเซนเจเกรากีของอิหร่านมีอย่างมากมายซึ่งผมเคยอ่านมุสีบัตไปแล้วในอดีตจะเป็นอย่างไรไม่สนอิหม่ามฮุเซนสนว่าถ้าเข้าร่วมคุณจะถูกอันนี้ดึงเข้ามาอิหม่ามฮุเซนเก็ตเมื่อไหร่อดีตคุณถูกทำลายทั้งหมดคุณจะเป็นฮุเซนีต่อตลอดไปนี่คือความสำคัญของการเข้าร่วมงานอิหม่ามฮุเซนนี่คือบารักัตที่มีอยู่ในมัจลิสของอาบาอับดุลลาฮิฮุเซนเพียงแค่อิหม่ามฮุเซนดึงมือเรานิดเดียวอดีตของเราจะถูกสะสางทั้งหมดด้วยความยิ่งใหญ่ของอิหม่ามฮุเซนไม่ใช่เพราะความยิ่งใหญ่ของเราในการร้องไห้แต่ผมบอกแล้วว่าด้วยความยิ่งใหญ่ของผู้ให้โดย unlimit เราผู้รับมี limit ในการรับมากน้อยเพียงใดแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้แก่ทุกๆคน ไม่ว่าเขาจะเป็นเช่นใดเมื่อถึงมุฮัรรอมเขามาเข้า ร้องไห้อิหม่ามริฎอได้บอกว่าถ้าใครก็ตามน้ำตาเพียงแค่หยดเดียวไหลออกมาผ่านแก้มของเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษบาปของเขาทั้งหมดทั้งบาปเล็กและบาปใหญ่ อิหม่ามญาฟารซอดิกได้บอกว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ร้องและทำให้คนอื่นร้องวาญบุจันนะสวรรค์เป็นวาญิบของเขาอิหม่ามอาลีบอกว่าใครก็ตามที่ในวันอาชูรอเขาโศกเศร้าให้แก่อาบาอับดุลลาฮิลฮุเซน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำเขาสู่สวงสวรรค์